สวยจังนะฮะสีชมพูครีมนะฮะ ออกบานเย็นนิดๆนะออกขาวหน่อยๆ ออกส้มด้วยออกโอรสด้วยเอานะฮะดอกนี้ดอกเดียวนะมี5-6 สีนะฮะ อันนี้สี นะชมพูโอรสนะครับผมนะ อันนี้เป็นสีชมพูหวานๆนะละมุนละไมนะฮะ หวานแหววมากนะครับ โอ้โหพริกชี้ฟ้า ลูกใหญ่ลูกสวยลูกดกด้วยนะเต็มต้นเลย โอ้อันนี้น่าจะขึ้นเองแล้วนะฮะ คิดว่าคงไม่มีใครมาปลูกพริกอยู่ในสวนดอกไม้นะ โอ้เหลือเชื่อนะเนี่ย ต้นสูงมากนะ FC นะฮะเม็ดกว่านะครับ นี่ก็ฮอลลี่ฮอกนะฮะออกดอกเยอะนะครับ สีชมพูอ่อนนะฮะ สีชมพู สดใสนะครับผมนะครับโอ้ แล้วก็สีชมพูเข้มขึ้นมานะฮะ มีอยู่3ต้นนะฮะฮอลลี่ฮอกนะฮะ ช่วง3 เดือนแรกของทุกปีเนี่ยนะฮะรายได้ YouTube จะหายไปครึ่งหนึ่งนะฮะ ใคร ได้ อะไรต้นอะไร อะไรคือได้โต มะม่วงเหรอ ฮัลโหลที่รักที่รักจ๋า จ๋าทำงานอยู่จ้า จ้า อ๋องานสบาย ทำได้ทำได้ทำได้ อ๋อได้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 วันวาเลนไทน์เหรอ อยากได้ของขวัญอ๋อ เดี๋ยวพี่ดูให้นะเอาเป็นอะไรรถเบนซ์ไหมรถเบนซ์ เอาไหมอ๋อขับไม่เป็น อ๋อเอาแหวนเพชรไหมแหวนเพชร อ๋อแหวนเพชรตกลงเดี๋ยวจะไปดูที่เซเว่นให้เนาะ โอเคโอเคจ้าที่รักจ้า คุยกับแฟนอยู่นะเมื่อกี้นะฮะ แฟนโทรมานะฮะนี่นะครับ
เวลาเราปลูก ตกหล่นนะคะจ้ะ เมื่อวานนี้ก็ น้องเฟิร์นน้องฟางก็มาช่วยเขียนนะของไอแดนก็โล่งเลยนะคะ เพราะเมื่อวานนี้เยอะมาก ดีได้ลูกสาวมาช่วยนะคะก็เลย โอ้
เดี๋ยว
เบาแรงไป
วันนี้แฟนเราจะมาช่วยเขียน60คน
แฟนเธอจะมาช่วยเขียน
เพราะว่าชื่อในช่องเราเยอะ
จริงเหรอ เธอมีแฟนแล้วเหรอ
60คนวันนี้จะมาช่วยเขียน
ไม่ฉันไม่รู้เธอมีแฟนนะเนี่ย
นะวันนี้ช่องเสือพาไปเนี่ยจะมีแฟนมาช่วยเขียนเนาะ60คนนะครับผม คนที่มีลูกมาช่วย2คนจิ๊บจิ๊บ
คนมีลูกสองคนมาช่วยเขียนจิ๊บจิ๊บ
แฟนเรา60คนมาช่วยเขียนวันนี้นะ
คุณยายตันหยงสวัสดีจ้าคุณยายนะคุณณัฐวรรณสวัสดีค่ะ
โอ้เดือนที่แล้วดกกว่านี้อีก เมื่อ20 ปีก่อนนะดกกว่านี้
วันนี้ก็ น้องเฟิร์นน้องฟางก็มาช่วยเขียนนะของไอแดนก็โล่งเลยนะคะจ้ะ เพราะเมื่อวานนี้เยอะมาก ดีได้ลูกสาวมาช่วยนะคะก็เลย โอ้
เดี๋ยว
เบาแรงไป
วันนี้แฟนเราจะมาช่วยเขียน60คน
แฟนเธอจะมาช่วยเขียน
เพราะว่าชื่อในช่องเราเยอะ
จริงเหรอ เธอมีแฟนแล้วเหรอ
60คนวันนี้จะมาช่วยเขียน
ไม่ฉันไม่รู้เธอมีแฟนนะเนี่ย
นะวันนี้ช่องเสือพาไปเนี่ยจะมีแฟนมาช่วยเขียนเนาะ60คนนะครับผม คนที่มีลูกมาช่วย2คนจิ๊บจิ๊บ
คนมีลูกสองคนมาช่วยเขียนจิ๊บจิ๊บ
แฟนเรา60คนมาช่วยเขียนวันนี้นะ
คุณยายตันหยงสวัสดีจ้าคุณยายนะคุณณัฐวรรณสวัสดีค่ะคุณยายตันหยงบอกว่าเมื่อวานนี้พี่นวัดเขียนให้คุณยายแล้วนะคะจ้านะคะจ้า
เรียบร้อยนะฮะ
คุณลูกแขสวัสดีค่ะเอเดนจะร่วมทำบุญค่ะนะคะถ้ามีไลน์ก็ทักที่ไลน์ได้เลยนะคะจ้ะ
เดี๋ยวพาดูดอกไม้ก่อนที่จะไปซักผ้าลงไลน์
เดี๋ยวฝากทำบุญ
FC นะฮะ มาดูดอกไม้สวยๆก่อนนะครับผมนะฮะ นี่นะฮะดอกกุหลาบสีโอโรสนะครับคุณผู้ชม โอ
เมื่อ้วานนะแอดมินช่องนะคะแอดมินก็เขียนให้นะ
สวยงามมากเลยนะฮะสีโอโรส
คุณแม่นามิโกะนะคะวันนี้จะเขียนให้คุณแม่นามิโกะนะ จ้ะ
นะอันนี้ก็เป็นสี
นะคุณแม่เนาะ
ชมพูกลีบบางนะฮะคุณผู้ชมนี
จ้ะ เมื่อวานอะไรก็ไม่รู้ว่าเขียนให้ใครนะเมื่อวาน่ นะเมื่อวานก็เขีย
โอ้โหสวยสวยสวยนะครับผมนะ
นนะคะ รายชื่อที่เราจำได้นะ เขียนลงเขียนลงให้นะคะ
อันนี้ก็เป็นสีแดงนี่นะครับ สีแดงโอ้โหแดงแป๊ดเลยนะ แดงสดใสนะครับคุณผู้ชมนะ
นะหลายท่านนะคะ
เหมือนในการ์ดสกสตอนที่สมัยเราเป็นเด็กเลยเนาะนะใบละบาทนะฮะ มีสีอะไรอีกมีสีอะไรอีกนะนี่สีชมพูครีมปาด อะไรจะอระอารามถึงเพียงนี้นะฮะกุหลาบสีชมพูครีมนะครับ โอ้สวยสวยสวยนะฮะ อันนี้เป็นสีชมพูเหลืองนะนี่นะครับ ออกเหลืองออกส้มนะครับ หอมด้วยนะ FC นะตอนนี้นะฮะดอกกุหลาบที่บานที่บางปูเนี่ยนะฮะ หอมมากๆนะฮะกลิ่นหอมสุดๆไปเลยนะ อันนี้จะเป็นสีชมพูแบบไหนเนี่ยเป็นสีชมพูแบบหวานๆเนาะนะฮะ ละมุนละไมนะเหมือนแบบ คนกำลังมีความรักนี่นะฮะ สีชมพูนะครับผม มีสีอะไรอีกไหมไหนไหนดูซิดูซิ มีสีอะไรอีกไหม ไม่มีแล้วนะฮะสีชมพูหมดเลยนะที่เหลือก็เป็นสีชมพูนะฮะ เดี๋ยวพี่เสือไปซักผ้าก่อนนะครับคุณผู้ชมเนี่ยซักผ้าตากนะฮะ